จุดชมวิว นะครับทุกคน เขา300ยอดสวยๆนะครับทุกคน ที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พาทุกท่านชม จุดชมวิว ทิวทัศน์ สวยๆ นะครับ อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนะครับทุกคน พาทุกท่านชมบรรยากาศสวยๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับทุกคนไม่ได้โกหก จุดชมวิวสวยๆ ท้องฟ้าสดใสนะครับวันนี้ นี่แหละครับผมเอาบรรยากาศ ทุกท่านได้รับชม นะครับ เขา300ยอดสวยๆงามๆ ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจุดแรกครับผมสวัสดีครับ